สวัสดีจ้า วันนี้กลับมาอีกแล้วนะ หวังว่าคงจะมีคนคิดถึงเราบ้าง ไม่มากก็น้อย ไม่ขออะไรมาก ขอแค่สองคนก็พอ วันนี้พี่จะมารีวิวอะไรนะคะ วันนี้เข้าเรื่องเร็วจังเลยอะ่ะ อืม พอดีว่าเป็นความภูมิใจที่แบบคิดได้อะ ก็เลยอยากจะรีบรีวิวก่อนที่ไอเดียกระฉูดอันนี้ได้แบบ จะแบบหมดหมดอารมณ์ ในความตื่นเต้นของการค้นพบครั้งนี้นะคะ ก็บอกว่าพี่ไปค้นพบอะไรติงตองมาอีกแล้วเหรอ บอกว่า ไม่นะ อันนี้ไม่ติงตองนะ อันนี้แบบฉันว่าฉันโอเคเลยล่ะ เออ ทีเนี้ยสาเหตุที่ค้นพบเนี่ยเกิดจากอะไรก็คือว่ามีเย็นเย็นวันหนึ่งเนี่ยนั่งทำงานอยู่ใช่ป่ะงานก็ยุ่งมากอะไรมาก แล้วแบบเนื้อตัวโทรมมากเลยหน้าตาก็แบบโอ๊ย ตัวอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย เออ แล้วก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่า นี่ ที่รัก เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราต้องไปหาเพื่อนพี่นะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานละสองปีละ ก็เตรียมตัวไว้ด้วย แล้วเราก็แบบว่าตาย ดีที่สุดเนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยมีแต่เสื้อผ้านะที่แต่งมาตอนเช้า มีสารรูปเป็นผู้เป็นคนเนี่ย นอกนั้นตั้งแต่หน้าจน ผิวเผลออะไรเนี่ยดูไม่ได้เลยอะแบบเละมาก คราวนี้หน้าเนี่ย เราไม่ไม่ยั่นอยู่ละ เพราะว่าเราพกกระเป๋าเครื่องสำอางมาทำงานเนี่ย ก็ใบขนาดนี้ ดูสิ ใหญ่มาก อุปกรณ์เยอะมาก เพราะฉะนั้นเรื่องหน้านี่เราเราเราไม่แคร์เลยนะ เราเราสามารถสวยได้ตลอดเวลา ถึงถึงแม้ว่าบ่าเราจะทรุดเนี่ย เราเราก็ไม่แคร์เพราะว่าเราเราต้องมีอุปกรณ์ยังชีพของเรา นะคะ มันเป็นแบบกระเป๋ายังชีพของเราอยู่เสมอนะคะ ยังชีพในเรื่องความสวยงาม ทีนี้ถามว่าแล้วอะไรที่พี่เครียดล่ะ ก็บอกว่า เคยเจอเพื่อนแฟนคนนี้แล้วแบบ เขาก็เจอเราตอนที่เราผอมกว่านี้ เจ็ดแปดโล แล้วก็ หน้าตาเราก็ดูดีกว่านี้ก็ถามว่าทำไมหรอ ก็บอกว่าตอนที่เจอตอนนั้นเนี่ยเราเราไม่ค่อยเครียดไม่ค่อยอะไรไง งานการก็ไม่ค่อยไม่ค่อยหนัก แล้วหน้าตามันก็จะสดใสผ่องเด้งเป็นเป็นประกายแวววาวเลยยิบไปแล้วพับวับวาวอะไรของเราไปเรื่อยเนี่ยนะ ก็ก็ก็ไม่ต้องแต่งอะไรมาก มันก็ก็เป็นผู้เป็นคน แต่ทีนี้แบบ ช่วงนี้งานเยอะอะไรเยอะนู่นนี่นั่นนะตัว แล้วหน้าตาก็แบบ เออ ไม่โอเคอะสำหรับพี่ก็คือไม่โอเค เขาไม่โอเคแล้วแบบ ก็แบบ เฮ้ย เราทำไงดีวะ ผิวก็ดำ ตากแดด ช่วงนี้กันแดดก็ขี้เกียจทา อะไรแบบเนี้ย สารพัดนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบ จะทำยังไงให้ตัวมันบิ๊งบิ๊ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าเดี๋ยวจะไปเจอกันตอนเย็นแล้วแบบ อยู่บ้านเนี่ยเรายังมีเวลาที่เราจะเตรียมตัวเตรียมผิวเราได้ใช่ไหม ห้านาทีสิบนาที ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ไปเรื่อยเนี่ยแบบว่าเราก็แบบในสมองเราเนี่ยคือคิดอะไรหลายๆอย่างเนี่ยวนเวียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบ พัวพันไปหมด จนแบบจนชอบกินกาแฟเซเว่นไง กาแฟสด แล้วกาแฟสดเนี่ย แถวนี้ไม่มีเจ้าอร่อยเลย ก็ได้ได้ได้กาแฟสดเซเว่นประทังชีวิตไป แล้วก็แบบอร่อยด้วยนะ โอเคเลย ทีนี้มันวางอยู่ที่โต๊ะทำงานไง ก็หันไปมองมัน ปกติเป็นคนที่ขัดตัวด้วยกาแฟมะขามเปียกโยเกิร์ตอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยอยู่แล้วนะคะ พอหันไปมองมันปั๊บเนี่ย นี่กาแฟหน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยนะคะ ให้ดูเลยว่ากินจริงๆเนี่ย ความเปียกชื้นของตัวกาแฟอย่างนี้เนี่ย เอาช้อนมาทำไม อ่ะออกไปก่อน อ่ะ นะคะ แล้วก็แบบ เฮ้ย เราก็กินอยู่ประจำอะนะ แล้วแบบวางอยู่บนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่เหลือก็ประมาณอีกไม่นาน เราจะต้องทำยังไงก็ได้ รวมทั้งทำงานไปด้วยให้มันเสร็จสิ้น แล้วเราจะขัดตัวให้มันบิงไบยังไงล่ะ ในเมื่อเวลามันน้อย มีแค่กาแฟอย่างเดียวอะ พอยอะ แล้วไม่มีอย่างอื่นเลย ก็หันไปเห็นบนโต๊ะเราจะมีโลชั่นติดโต๊ะอยู่ตลอดเวลา อันนี้ได้นิสัยเสียจากคุณสามี คือคุณสามีเขาจะเป็นคนเจ้าสำอางมาก เขาจะทาครีมทั้งวัน ผิวเขานี่เนียนละเอียดกว่าคุณภรรยาอยู่นะคะ เนียนมาก แล้วเขาก็จะทาครีมทั้งวัน เขาเนี่ยอายุจะห้าสิบแล้วนะ แต่แบบผิวเขาเนียนเป๊ะมาก เราก็เลยแบบเออเขาเป็นคงเพราะว่าเขาทาครีมทั้งวัน ผิวมันก็ดี อันนี้มันได้ประโยชน์จริงๆนะ สาวๆ ถ้าใครแบบอยากผิวดีอ่ะ ขยันมันทาครีมอ่ะ ฉันว่ามัน มัน มันได้เรื่องเลยล่ะ ทีนี้สองอย่างเนี่ย มีอยู่สองอย่าง ที่มันจะเป็น point ในการช่วยเหลือเรา แล้วเราจะทำยังไงกับมันล่ะ ก็ไม่คิดอะไรมาก ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก คิดได้แค่นี้ ก็ตัด ตัดถุงกาแฟนี้นะคะ ตัดออกค่ะ เพื่อจะเอากากกาแฟที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ ออกมา แล้วก็เทลงไปในแก้วนี่แหละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรเพิ่มแล้ว ไอเทมไม่ต้องเพิ่มละ เสร็จปั๊บเราก็ทิ้งซองไปนะคะ ใครเอาซองทะลึ่งใส่เข้าไปในนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นเนื้ออย่างนี้ นี่เนี่ยคือเนื้อเนี่ยพี่เขย่าให้ดูนะ ได้ยินเสียงปะ มันก็จะกึ่งกึ่งแฉะกึ่งแห้งอยู่นะคะ แล้วก็เอาโลชั่นอะไรก็ได้ที่คุณมีนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นจอร์นสันนะคะ พี่ไม่ได้โฆษณาจอร์นสันนะคะ คือพี่พี่มีอยู่บนโต๊ะเนี่ย พี่ใช้ใหญ่ยี่ห้อมาก เอ่อ จี เอ็น เอส อะไรนั่นนะคะ แต่อันนั้นมันอยู่บ้าน แต่นี่คือซื้อมาแล้วไง แล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ทาให้มันหมดๆไป ไม่ใช่ซื้อแล้วก็ไปทิ้งค่ะ ทาหาอะไรทาไปเรื่อยอะค่ะ เนี่ยนะคะ ก็เอาโลชั่นนะบีบใส่ ถามว่าปริมาณมากมายก็แล้วแต่ อยากได้ข้นหรือว่าได้เหลว บีบบีบบีบใส่เข้าไปนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่เส้นที่เป็นเนื้อกาแฟผสมโลชั่นอยู่ จากนั้นเราก็คนค่ะ อาจจะใช้วิธีการเขย่า เหมือนแบบเมื่อยี่สิบปี ไว้ นานจัง เท้าความ <laughs> คือเมื่อยี่สิบปีก่อนจะมีดารานางแบบคนหนึ่งนะคะ สวยเซ็กซี่มาก ผิวแทนแบบสวยแบบเป็น เป็น เป็นแบบไอดอลของผู้หญิงไทยเลย ก็คือยูยี่ หุ่นดีมากนะคะ เด็กๆสมัยนี้คง คงไม่รู้จัก ลองไปค้น YouTube ดูว่ายูยี่ ตอนที่โฆษณาเชคอะค่ะ เซ็กซี่ขนาดไหนนะคะ เออ นั่นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คือ ดังแบบสมัยนี้พี่ก็ไม่เห็นใครเขามายืนเช็คอย่างเงี้ยนะคะนี่ค่ะเขาทำแบบนี้ หรือว่าใครที่เรียนการโรงแรมแล้วแบบเขาสอนให้ทำ bartending นะคะอารมณ์นั้นเลยค่ะ อ่าแค่นี้เองมันก็เนียนละเอียดละ เข้าด้วยกันได้ดีแล้วทำไงต่อไปล่ะพี่ไม่ยากค่ะนี่พี่ควักออกมานะคะนี่นะคะ ควักมาค่ะ ควักมาเสร็จปั๊บก็พอกไปที่แขนเราเลย เห็นป่ะ พอกไปที่แขน คุณสมบัติของกาแฟก็คือไม่บาดผิวมากแต่รู้สึกเจ็บจี๊ดๆเหมือนว่ารู้รู้สึกว่ามีอะไรที่มันแบบขรุขระนิดหน่อยมาโดนผิวเรานะคะ ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์จะรู้สึกขนลุกกระดึกกระดึกนิดหน่อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นปัญหา เนี่ยขัดไป พี่เรียนขัดไม่ใช่ <coughs> อย่าไปทำอย่างนั้นนะคะสาวๆนะคะ แขนเรานะคะแขนเรา ไม่ใช่ จานชามนะคะที่จะทำแบบแรงๆเหมือนกับเอาสกอตไบรท์ขัดเราแค่ลูบเองค่ะ ลูบลูบลูบแค่นี้เซลล์ที่ตายแล้วหรือว่าไข่ไข่ขี้ไข่ เนี่ยค่ะโดยเฉพาะตรงแขนข้อพับเนี่ยเราหมุนวนๆเบาที่สุดนะน้อง น้องขาน้องอย่าว่าเอ้ยน้องยังสาวอยู่แบบทำแรงๆก็ได้เวลาอยากให้แบบมันขาวๆเว่อร์ๆแบบว่ามีความคิดที่ผิดนะคะขี้ไคลมีแค่ไหนแค่นั้นนะคะขัดให้แรงแค่ไหนมันก็ออกแค่นั้นแต่ถ้าเราไปขัดแรงมากเนี่ยมันจะทำลายผิวด้านในหลังขี้ไคลเรานะอันนั้นนะคะแย่กว่ามันจะทำให้ผิวเราเหี่ยวนะคะ เนี่ย เห็นปะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือมันจะขัดเซลล์ที่ตายแล้วออก แต่ไอไอโลชั่นเนี่ยมันจะอุดมไปด้วยความนุ่ม เออมันจะอุดมด้วยความนุ่มนะคะอ่ะพี่ขัดให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นี้พี่รีบไปล้างก่อนนะ รอแป๊บนึงนะ นี่ ล้างแล้วบอกให้นะคะโอ้ยพี่หายไปไหนมาไปล้างแขนมานะระหว่างที่รอก็ ร้องเพลงรอไปแล้วแล้วตอนนี้พี่กลับมาแล้ว ล้างเสร็จ ปั๊บ คือเราเราเราทำนี้เราไม่ตัดต่อแล้วแล้วว่าเรารีวิวสดจริงๆนะคะ เสร็จปั๊บก็คือนี่ เห็นไหมบอกว่ามันแตกต่างกับ กับแขนที่ไม่ได้ขัดตรงไหนก็เทียบแขนข้างนี้คือไม่ได้ขัด แขนนี้คือขัดแล้วนะคะ ขัดแล้วนี่นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นข้อพับ สังเกตว่าขี้ไคลไม่เหลือเหลืออยู่เลย แต่ถ้าเป็นฝั่งนี้เนี่ยเห็นปะก็ยังมีดำๆมีแบบไม่ไม่มีความใสของผิวออกมา นี่คือไม่ได้ขัด นี่คือขัดอ่ะ เทียบกัน เห็นไหม ผิวใสขึ้นมาเลย ข้างนี้คือขัด ข้างนี้ขัด ข้างนี้ไม่ได้ขัด สังเกตแขนที่มีไฝอะค่ะ ยังไม่ได้ขัด ความใสความกระจ่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่ามันเห็นความต่างในเวลารวดเร็วในกรณีที่เราแบบเร่งด่วนอะไม่มีเวลาเนี่ยเห็นปะ เนี่ยยิ่งมองยิ่งพิจารณาจะเห็นความต่าง ไม่มีเวลาทีนี้เสร็จแล้วนะทำยังไง พี่บอกเลยนะผิวสัมผัสเนี่ยต่างกันเยอะเลย เนียนลื่นมาก ลงครีมเลยนะคะ เรารีบรีบแล้วก็ลงครีมลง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 เสร็จปั๊บ ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือที่พี่ใช้เป็นประจำคือน้องคาที่นะคะ มาปรับให้มัน bling ขึ้น นะคะ ปรับให้ bling ขึ้น น้องแคที่ โอ้ยช่วยกันเข้าไปนะคะ มารุมมาตุ้มกันเข้าไปอ่ะ นี่เนี่ยเห็นปะ ลงน้องแคที่ละนี่คือทาครีมและลงน้องแคที่กับด้านที่ไม่ได้ทาเลยนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะเสร็จปั๊บขั้นตอนสุดท้าย ก็คือแป้งฝุ่นที่เรามีอยู่นะคะอะไรก็ได้ไม่ต้องสนใจไม่มี point อะไรทั้งนั้น บีบมานะคะบีบมาแล้วก็ทาเข้าไปค่ะ ในการแปลงโฉมอย่างเวลานั้นรวดเร็วเห็นปะเร็วมากตั้งแต่พี่อัดคลิปมานี่ยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยนะ ขัดแขนสองข้างขัดตรงที่เราจะไปโชว์คนน่ะ ไม่ไม่ต้องขัดทั้งตัวเราไม่มีที่อาบน้ำถูกปะตรงไหนเราโชว์คนเราก็ขัดตรงนั้น นี่ เสร็จ เฟเนส เย่แบบฉันเสร็จแล้วนี่ฉันได้มาแล้วนี่เห็นบ้าฉลองกันหน่อย นี่ <laughs> เลิศที่สุดนะตัวได้ออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม ได้เวลาแบบ รวดเร็วมากเนี่ย ดูดิดูความต่างดิ ดูดิข้างนี้จะดูดำดำหมองหมองหน่อยแต่เนี้ยจะขาวบิงบิงอ่ะเทียบกับแสงสว่างเดี๋ยวพี่ให้ดูแสงสว่าง ถ้าเรามีแสงสว่าง อันนี้คือแสงในออฟฟิศใช่ปะ เดี๋ยวลองดูแสงสว่างนะ อืม เนี่ยแสงสว่างข้างนี้คือทำแล้ว ข้างนี้คือไม่ได้ทำ อืม นั่นน่ะความรู้สึกว่าข้างนี้มันจะดูเนียนกว่าปะเนียนตากว่าแล้วข้างนี้นี่มันก็แบบ ขาวเหมือนกันแหละ แต่มันจะไม่ดูเนียนตาไม่ดูสม่ำเสมอ นะคะ ประมาณนี้นี่คือทั้งโดนแดดและไม่โดนแดดอืม ผิวพี่เนี่ย จะค่อนข้างขาวหลอกตา แต่ถ้ามองได้ด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ย จะเห็นว่ามันตะกุตะกะเหมือนกัน นะคะก็เอาไปลองดู อะไรไม่รู้ไม่เท่าเราสิบพูดปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำสิบมือคำไม่เท่าลงมือทำเองไปเลยนะคะเห็นทั้งตาทั้งมือก็ไปลองดูแล้วกันว่ามัน work ไหมนะคะ work ไม่ work ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยเอาของที่มีอยู่ แล้วเน้นเลยนะคะว่าเป็น trick ในการ ทำอย่างรวดเร็วในเวลาจำกัด หรือในช่วงที่เราแบบฉุกละหุก เราต้องการที่จะมีผิวสวยใสเอาไปอวดชาวบ้านเขาอย่างในเวลารวดเร็วโดยที่เราไม่มีวิธีที่จะไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็ให้ใช้วิธีนี้นะคะ ใช้วิธีนี้ทดแทนได้ แล้วก็ผลแตกต่างในการขัดจริงๆก็ต่างกันไม่มากนะคะ ต่างกันไม่มากก็อย่างที่เห็นนะคะ ขัดไม่ขัดนะคะบางคนอาจจะว่าไม่เห็นจะต่างกันเลยพี่อะไรก็อ่ะให้ดูชัดๆลองดูชัดๆอืมลองดูชัดๆแล้วกัน พี่มีความรู้สึกว่าข้างนี้มันผ่องกว่า เออนะ อันนี้ ก็ถ้า เป็นคนที่มีผิวสีแทนเนี่ยก็จะได้ความใสเพิ่มขึ้น พี่เป็นคนผิวขาวก็จะขี้ไคลออกไปแล้วก็ความใสเพิ่มขึ้น นะคะ ไอตัวนี้ไม่ใช่เป็นการทำให้ขาวขึ้น ถาวรอะไรประการใดไม่เกี่ยวเลยนะคะ เดี๋ยวไปจะเข้าใจผิด เพราะนั้นเนี่ยเน้นก็คือ ในเวลาที่รีบไม่มีเวลาไม่มีสถานที่ต้องการสวยอยากสวยอยากเด่นอยากเลิศในเวลารวดเร็ว แล้วก็หาอะไรไม่ได้ วิ่งไปเซเว่นก็ได้กระปุกละประมาณยี่สิบสองบาทมั้ง ไม่ไม่ไม่น่าจะเกินจากเนี้ยนะ กินเสร็จปั๊บได้อิ่มด้วยอิ่มเสร็จปั๊บเอามาขัดตัวต่อเว้ย มันจะคุ้มค่าอะไรขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปลองดูแล้วกัน ใครที่เคยแอบทำแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังใครที่ยังไม่เคยลองแล้วไปทำแล้วชอบก็มาบอกกันนะคะถือว่าเป็นกำลังใจในการที่แนะนำอะไรสิ่งดีๆที่ที่ที่บอกกันกับสาวห้องแป้งเนาะสำหรับวันนี้พี่คงไม่ได้ตลกอะไรมากเพราะว่ารีบขัดกลัวว่ามันจะถ่ายไม่ทันไง เออกลัวว่ามันถ่ายไม่ทันอืม วันนี้ในไอเนี้ยมันวิวอะเรื่องนี้แต่ในกระทู้ว่าจะเขียนเรื่องนึง นะคะก็ติดตามแล้วกันว่าพี่เขียนอะไรพี่จะวิวครั้งหนึ่งสองเรื่องเลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายเจอกันค่ะ